สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ปี 66 วันนี้เป็นคิวของชาวเมษนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็แบบของไทยค่ะ เป็นดวงทั่วไปเหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะ ถ้าโสดสนิทนะคะ หรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย มีดวงคนโสด แล้วก็ดวงคนรอรักเก่าแยกให้ค่ะ เดี๋ยวในวันนี้เราจะเริ่มจากการเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ เป็นไกด์ไลน์เรื่องทั่วไปก่อนนะคะ สำหรับรายเดือนเนี่ยเมย์จะเพิ่มส่วนนี้เข้ามาให้นะ Step up and lead นะคะ Focus on the positive แล้วก็ go deeper เป็นเดือนที่คุณจะต้องมี movement นะคะ ต้องมีความก้าวหน้า จักรวาลส่งสัญญาณมาแล้วว่าให้คุณลุกขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้นำนะคะ ไม่ว่าคุณทำงานอะไรอยู่ หรือว่าทำกิจการส่วนตัวอะไรเนี่ย ต้องมีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ พุ่งตรงไปสู่จุดหมายเป้าหมายของเราเลยนะคะ ทำให้เต็มที่ Focus on the positive ก็คือให้โฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันเป็นบวกที่มันเป็นประโยชน์นะคะ อะไรที่มันเป็นแง่ลบอะไรที่มันเสียไปแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ อย่าเก็บเอาไว้ อย่าคิดมาก แล้วก็การคิดบวกเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งดีๆ หรือว่าการประสบความสำเร็จเข้ามาได้เร็วขึ้นนะคะ Go deeper นะคะ ไม่ว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำต่อไปนะคะ ก็คือไปให้สุดๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะ แล้วก็ go deeper เนี่ย ถ้าหมายถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอ่ะ ก็อาจจะหมายถึงอาจจะต้องใช้เวลานะคะในการทบทวน ความรู้สึกนะคะของตัวเองนะที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักโดยตรงหรือไม่ก็ตามนะคะ ก็คือเหมือนกับการใคร่ครวญนะคะ การคิดพิจารณาประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนนี้แม่มองว่าน่าจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ความรักกันนะคะ เปิดทั้งหมด8ตำแหน่งนะคะสำหรับดวงความรักรายเดือน ตำแหน่งแรกเป็นตัวตนของคุณเมษนะคะ ตำแหน่งที่2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่3 สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่4 พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่5 นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่6 มุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่7 นะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ สุดท้ายเป็นบทสรุปค่ะ ท้ายสำรับเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ไพ่ดีนะคะ หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่ทำไว้นะคะ ตั้งแต่อดีตเนี่ยจะส่งผลดีกับปัจจุบันแล้วก็อนาคต ถ้าเป็นเรื่องความรักโดยตรงก็หมายถึงความสัมพันธ์นี้มีความผูกพันกัน มีความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ร่วมกันมานะคะ เป็นความทรงจำที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะ ค่ะ มาดูไพ่ของคุณนะคะ คุณได้9เหรียญขึ้นมากับหัว ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีความคาดหวังอะไรนะคะ อาจจะยังต้องรอไปอีกนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์อาจจะมีอะไรมากวนใจบ้างนะคะ แต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยพลังงานมันยังดีอยู่นะคะ ก็เมย์มองว่าอาจจะได้เน้นไปในเรื่องของความก้าวหน้าของชีวิตมากกว่า เป็นช่วงที่คุณกำลังจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันกับชีวิตคุณนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีความสำคัญรองลงมานะคะ ความสุขใจที่ได้รับจากความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่ 100% นะ เพราะเราอาจจะมีโฟกัสที่จุดอื่นนะคะ ทีนี้แฟนคุณได้10ดาบ อันนี้ถือว่าดี ถ้าเขาเคยมีปัญหาอะไรรอบๆตัวจบลงได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรง ถ้ามีอะไรที่ทะเลาะกัน แก้ไขไม่ได้มานานนะคะ จะจบลงนะคะ ทางฝั่งแฟนเนี่ยจะเป็นคนจบปัญหาตรงนี้เองนะ ไม่ได้หมายความว่าจบแล้วเลิกกันนะคะ แต่หมายถึงการแก้ไขปัญหานะคะ สิ้นสุดความเจ็บปวด ไพ่ที่ต้องระวังนะคะ เป็นคิงถือเหรียญกับหัวนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินเหมือนกันนะ บางทีมันอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ก็คือต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน โดยเฉพาะคุณเมษอ่ะ มีให้น้ำหนักไปทางการตั้งใจทำงานนะคะ ในเดือนนี้ พลังงานที่คุณสองคนมีร่วมกันนะคะ Emperor ขึ้นมากับหัว ช่วงนี้นะคะเห็นได้ชัดค่ะว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะมอบไปแก่กันเท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้คุณสองคนยังไปต่อก็คือ ความรู้สึกดีๆ ความผูกพันอะไรต่างๆ ที่ไม่บอก6ถ้วยนะ ตรงนี้แหละที่มันทำให้คุณยังมีความเข้าใจกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้สวีทกันนะคะ ช่วงนี้นะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้เป็นไพ่5ดาบนะคะ เนี่ยชัดเจนค่ะ แฟนจบปัญหาทุกอย่างแล้วก็เลือกจะทิ้งพลังงานด้านลบหรือว่าการถกเถียงกันไว้ในอดีตนะคะ ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันที่โอเค แล้วก็อนาคตที่ดีขึ้นไพ่ The Magician นะคะ ก็คือมุมมองที่เขามองคุณ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความมหัศจรรย์มากนะคะ เป็น The Magician เลยนะคะ คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด แล้วก็ในเชิงความรักเนี่ย คุณก็เป็นคนที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตเขานะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ ราชินีถือเหรียญกลับหัว ระมัดระวังค่ะเรื่องการงานการเงินนี่แหละนะ ช่วงนี้เมย์มองว่าคุณกำลังจะก้าวหน้านะคะ แต่มันจะต้องมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยที่คุณจะต้องแก้ไขดังนั้นเนี่ย เมื่อมันอยู่ในขั้นตอนของการจะเปลี่ยนสถานะนะคะ ให้มันดีกว่าเดิมเนี่ย เมย์มองว่าคุณอาจจะต้องแบบเผชิญกับปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง มี challenge เข้ามาบ้าง ดังนั้นเนี่ยกระทบต่อความสัมพันธ์แน่นอน คืออาจจะไม่ได้แบบใช้เวลาร่วมกันมากนักนะคะ ไพ่ออกมาทางเดียวกันหมดเลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูบทสรุปกันค่ะ Hangman นะคะ รอก่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีเวลาให้กันมากขึ้น The Sun นะคะ อนาคตสดใสรออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนาะ10คทากลับหัวนะคะ เดี๋ยวภาระก็จะหมดไปค่ะ อีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไพ่ movement นะคะ อัศวินถือดาบการไปข้างหน้านะคะ ก้าวหน้าแน่นอนทั้งงานแล้วก็ความรักค่ะ รับพลังบวกได้เลยนะ ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ไพ่แบบนี้ก็คือเหมือนกับจักรวาลอยากจะบอกแหละว่า คุณอยู่ในแทร็กที่ถูกแล้ว มาถูกทางแล้ว แต่ว่าต้องให้เวลานะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายต่อกันเลยเนาะ กับไพ่ Oracle นะคะ มี Flirt นะคะ มี Keep an open mind แล้วก็ Let your friend help you ความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่นถ้าเกิดว่าเปิดใจให้กันนะคะ ยอมรับในตัวตนของกันและกันในแบบที่เป็นนะ อย่างเช่นในตอนนี้เวลาไม่ค่อยมีเนี่ยก็จะต้องแบบเข้าใจกัน ต้องให้เวลาแล้วก็มีความเข้าใจนะ Let your friend help you นะคะ ถ้ามันมีอะไรที่มันหนักเกินไปเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยคนกลางเข้ามาช่วยนะคะ ถ้ามีปัญหาความสัมพันธ์ก็ต้องอาศัยคนกลางเข้ามาเป็นกาวประสานใจให้คอยอธิบายอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เฟิร์ดก็หมายถึงความสัมพันธ์ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรต้อง worry แต่เท่าที่ดูเมย์มองว่าคุณสองคนน่าจะมีการเข้าใจกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ ปิดท้ายเป็น Angel Answer ค่ะ Trust นะคะ Peaceful Resolution แล้วก็ Compromise ไพ่ดีหมดเลย จงมีความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคนรัก แล้วก็เชื่อมั่นในพลังงานจักรวาลนะคะ Peaceful Resolution ไม่ว่าเจอกับปัญหาอะไรอยู่แก้ไขได้แน่นอนนะคะ Compromise ก็คือการประนีประนอมกันนะคะ ก็สำหรับผู้ไหนที่อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นมากนัก ถ้าเกิดว่ามีปัญหาไม่เข้าใจผิดใจกันเนี่ย รับรองว่าสามารถเคลียร์กันได้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ วันนี้ขอบคุณชาวเมษนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติดตามช่องเมเม่ไว้นะคะ เพราะว่ามีดวงให้ดูหลายคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงรายปักษ์รายเดือนนะคะ มีดวงคนโสด ดวงคนรักเก่าด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ช่องเมเม่มีดวงความรักรายวันให้ทุกๆท่านได้ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินแบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวก ทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ โกเมนเส้นนี้นะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ สีแดงนะคะ เข้มๆ เวลาโดนแสงเนี่ยจะเห็นว่าโปร่งแสงนะคะ เม็ดใสเกรดดีมาก เป็นหินช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะคะ การงานการเงิน ค้าขาย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใส่ได้ทุกราศีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี rose quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ rose quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ